ทำงานในที่นี้ก็คือการ กระทบอารมณ์ โดยที่มีจิตเข้าไป ดูแล ในขณะที่อายตนะทั้งหลายทำงานอยู่เนี่ย ในขณะเดียวกันไอ้ตัวที่คุมจิตอีกทีก็คือตัวสติ นะ ในตัวที่ตรวจสอบ สติอีกทีหนึ่งก็คือตัวสัมปชัญญะนะ เราเห็นการทำงานอย่างเงี้ย ในเวลาเราไปดูใน พระบาลีที่พระเจ้าแสดงเอาไว้ก็จะเห็น นะว่า มันจะมีความ รู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ ดูเหมือนจะมันรู้พร้อมๆกันหลายอย่าง นะไอ้สิ่งที่รู้อย่างนั้นคือจิตบ้าง สติบ้างสัมปชัญญะบ้างนะที่ทำงานอยู่ ทีนี้ก็เฝ้าสังเกตดูอยู่อย่างนี้นะ ดูธรรมชาติที่กำลังกำลังทำงานอยู่ตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย ทุกครั้งที่อายตนะกระทบจิตเข้าไปรู้ นะ นี่ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไป ดูแลควบคุมอยู่ นะการรู้นั้นก็เป็นการรู้ นะที่ก่อให้เกิดการยึดถือตามมานะเป็นเป็นปัจจัยให้เกิด กุศลอกุศล ตัวกุศลอกุศลเป็นเหตุ นะซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์ตามมาที่เป็นผลนะ นี่ถ้ามีสติเข้าไประลึกรู้อยู่นี่นะ แล้วก็มีสัมปชัญญะที่จะไป รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่นะท่านใช้คำว่าสัมปชานการีนะ กระทำการรู้พร้อมนะถ้าแปลตามศัพท์นะ นะสังแปลว่าพร้อม นะ ปะแปลว่าทั่วชาแปลว่า เกิดขึ้นหรือรู้ก็ได้นะ แล้วก็ การีหรือการะการธาตุในการกระทำทำความ นะรู้ตัวทำความรู้ นะ ทั่วพร้อมเนี่ยท่านแปลตรงศัพท์อย่างนั้น นะ มันเวลาเราไปสังเกตดูในสัมปชัญญะบัพพะเนี่ยท่านใช้ศัพท์นี้ นะรู้การ นุ่งสบงทรงจีวร นะ รู้ความเคลื่อนไหวจะคู่จะเหยียดจะก้มจะเงย นะ รู้อาการอย่างนั้นไปด้วย ในขณะเดียวกัน นะ แล้วก็รู้อิริยาบถใหญ่อยู่ด้วยยืนเดินนั่งนอน อย่างเงี้ยนะ นะ นี่ถ้าเฝ้าสังเกตดูอยู่ก็จะเห็นอาการของการทำงานของธรรมชาติ นะของจิตบ้างของเจตสิกบ้างตัวสติสัมปชัญญะคือตัวเจตสิก นะที่จะเข้าไปคุมจิตอีกทีหนึ่ง นะ ก็จะทำให้อาการที่จิตเข้าไปยึดถือว่า เป็นเราเป็นเขาเนี่ยไม่มี ถ้าเราไปดูในบทสรุป นะ ด้วยการกระทำอย่างเงี้ยนะจะทำให้ รู้กายในกายภายในบ้างรู้กายในกายภายนอกบ้างนะ นะเวลาเรา สวดบท สติปัฏฐานเนี่ยนะ นะ สมมติว่าเรากำลังรู้ ลมหายใจอยู่เงี้ยไอ้ตัวลมหายใจนั่นแหละคือกายในกาย นะภายในคือของตัวเองไอ้คำว่ากายในกายคือรู้ ส่วนย่อยในส่วนใหญ่ลมหายใจเป็นกายส่วนหนึ่ง นะในกายทั้งหมดนะ นะ รู้กายอย่างที่มันกำลังเป็นอยู่ก็คือ รู้กายอย่างที่กายกำลังแสดงออกกำลังทำงานอยู่จริงๆก็คือรู้ลมหายใจที่มันกำลังแสดงออกให้เราเห็นอยู่จริงๆหรือรู้อิริยาบถย่อยอิริยาบถใหญ่ที่มันกำลัง เป็นอย่างนั้นอยู่จริงๆนะโดยที่ ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่นะมันถึงจะรู้จริงๆนะถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่ก็กลายเป็น นะการยึดถือตามมาคือรู้ว่าเรากำลังหายใจเข้าเรากำลังหายใจออก กลายเป็นว่ามีเรามีเขาขึ้นมาทันทีเลย ไม่ใช่สักแต่ว่ารู้ว่า มีอาการของธาตุลมที่กำลังเคลื่อนไหวเข้าออกอยู่ นะไอ้คำพวกนี้แหละที่ครูบาอาจารย์ท่านใช้คำว่ารู้อาการรู้อาการ นะรู้อาการคือรู้อย่างที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆโดยที่ไม่มี ความยึดถือเข้าไป นะ ไปยึดเอาว่านี่คือกายของเรานี่คือลมหายใจของเรานี่คือ อิริยาบถย่อยอิริยาบถใหญ่ของเราหรือเรากำลังยืนเดินนั่งนอนเรากำลังคู้เหยียดก้มเงยอะไรพวกนี้ นะไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่มี มันจะเป็นผัสสะบริสุทธิ์ นะเป็นการกระทบที่มัน บริสุทธิ์ล้วนๆของมันอยู่อย่างนั้น นะ ในการที่จะเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ได้ก็แปลว่า มันต้องลบภาพจำเดิมๆนะที่เราสั่งสมมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ภาพจำเดิมๆก็คือมีเราที่กำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังเครียดเรากำลังเบื่อ เรากำลังหงุดหงิดเรากำลังยืนเดินนั่งนอน นะ พวกนี้เป็นภาพจำ นะภาพจำที่มันไม่มีสติสัมปชัญญะที่จะเข้าไปตรวจสอบ นะมันจำมันมาอย่างนั้น ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วนะ มันถ้าเราไปสังเกตดูอยู่บ่อยๆนะมันจะค่อยลบภาพจำเพราะมันเห็นความจริงขึ้นมาแล้วว่า นะภาพจำพวกนั้นเป็นเรื่องของสมมุติ นะไอ้คำว่าสมมุติก็คือพอมีอุปทานเข้าไปยึดถือ ตัณหาเข้าไปทะยานอยากอุปทานเข้าไปยึดถือจึงสร้างภาวะแห่งความมีความเป็น หรือภพขึ้นมาในใจในขณะนั้นๆแล้วขอให้เกิดตัวกูของกูก็คือชาติ ตามมาอย่างเงี้ย นะนี่คือภาพจำ มันเซฟข้อมูลพวกนี้ไว้ยาวนาน นะนี่ถ้า มันสังเกตไม่ว่าจะเป็น สังเกตกายสังเกตใจหรือกายเวทนาจิตธรรมนะถ้าจะพูดในเต็มศัพท์ของเขา ก็จะเห็นว่าไอ้กายเวทนาจิตธรรมเองเนี่ยทำงานอยู่โดยธรรมชาติ นะไม่มีเราไม่มีเขา นั่นแปลว่าสติสัมปชัญญะ นะ ต้องสมบูรณ์ นะในขณะนั้นนะมันไม่ได้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาหรอกแค่ขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่ง นะก็จะแวบเห็นเองว่าอ้าวกายก็ส่วนหนึ่งใจก็ส่วนหนึ่ง นะหรือใจก็ส่วนหนึ่งสิ่งที่ใจเข้าไปรู้ก็อีกส่วนหนึ่ง ใจก็ไม่ใช่ของใคร สิ่งที่ถูกรู้นั่นก็ไม่ใช่ ของใครเป็นเพียงธรรมชาติล้วนๆอยู่อย่างนี้นะ นะ จึงจะเรียกว่ารู้อาการรู้อาการทีนี้พอมันรู้ได้อย่างนี้บ่อยๆ นะภาพจำที่อยู่ในจิตนะหรือสัญญาขันธ์หรือ ที่อยู่ในสมองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะค่อยๆ ถูกลบออกไป แล้วก็เหลือแต่ของจริงแล้วนะเป็นปรมัตถสัจจะล้วนๆ ปรากฏให้เห็นว่าโอ้นี่ธรรมชาติล้วนๆเลยธรรมชาติของกายธรรมชาติของใจ ที่ทำงานอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา มันจะค่อยชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมา มันจะภาวนาด้วยวิธีการแบบไหนด้วยอุบายแบบไหนก็แล้วแต่ มันต้องเป็นไป เพื่อการลบภาพจำ ในสิ่งที่เป็นสมมติสัจจะพวกนี้ออกไป นะ ถ้ามันลบภาพจำอย่างนี้ไม่ได้นะทุกครั้ง นะที่เรา ฝึกนะทุกครั้งที่เราสังเกตที่เรารู้ที่เราดูอย่างมากก็จะไปได้แค่ความสงบแค่นั้นเอง พอจิตเข้าไปตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างนี้นะ ก็ก่อให้เกิดความสงบขึ้นมา มันจะไปได้แค่นั้น นะนี่พอสงบขึ้นมาแล้วก็ยึดถือต่ออีก นะมีเราเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบมีเราที่เป็นผู้วิเศษอะไรขึ้นมาสักอย่าง นะมันก็จะติดตายอยู่แค่ความสงบเนี่ย นะเมื่อวานนี้อ่าน โยมที่ส่งอารมณ์เข้ามาทางไลน์ นะก็เห็นอยู่ท่านหนึ่งที่บอกว่า นะมัวแต่ไปหลงเพลินอยู่ไอ้ความสงบสบายนั้นอยู่ นะพอเราไม่ปล่อยให้จิตเข้าไปสงบเนี่ย เข้าไปรับรู้อาการของกายเวทนาจิตธรรมตามความเป็นจริง มันถึงได้เห็นว่าอ๋อมันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปยังไงนะ นะถึงได้เห็นไตรลักษณ์นะเห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆอยู่ ใจเองก็เป็นทุกข์คำว่าเป็นทุกข์ก็คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ของมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นั้นครูบาอาจารย์ในบางสาย แม้ท่านจะมีสมาธิสูงแต่ท่านก็ไม่เข้าไปในสมาธินะ นะพอจิตจะดิ่งลงไปในสมาธิท่านก็ดึงกลับมาแล้วก็นั่งทรมานอย่างนี้ทั้งคืนนั่งกันข้ามคืน นะดูอาการของเวทนาที่มันเกิดขึ้นดูอาการของกายของใจที่มันกำลังทำงานอยู่ นะไม่ปล่อยให้มันจมหลง ไปเพลิดเพลินกับความสงบอยู่เหมือนเดิม คันแม้จะสงบแต่ถ้ามันมีความเพลินอยู่กับความสงบนั้น ก็แปลว่าตัวตัณหาเข้าไปทำงานถ้าตัวตัณหาทำงาน เพลิดเพลินยินดีพอใจในอารมณ์นั้นๆอยู่ก็แปลว่าอุปทานก็ทำงานต่อทันทีเป็นกระบวนการ ทำงานอยู่อย่างนี้ อุปทานก็เข้าไปยึดถือ นะพอยึดถือก็สร้างความมีความเป็น ขึ้นมาแล้วก็ก่อให้เกิดตัวกูของกูตามมาที่เรียกว่าชาติหรือการเกิดในขณะจิตหนึ่ง ปัญหาคือมันเกิดขึ้นแวบหนึ่งมันก็ ชรามรณะนะ มันก็เริ่มเสื่อมแล้วก็ดับไปแค่นั้นเอง นะ อันนี้คือสภาพธรรมที่มันเป็นอยู่อย่างนี้นี่มันเริ่มมาจากอะไร นะวิชาความไม่รู้ใช่ไหม นะ เกิดการปรุงแต่งเกิดการปรุงแต่งให้ก่อให้เกิดตัวผู้รู้ เกิดอายตนะอายตนะอย่างเงี้ยการกระทบกับอารมณ์ต่างๆตามมา เป็นกระบวนการธรรมชาติล้วนๆอยู่อย่างนี้ นะเกิดผัสสะ เกิดเวทนาตัณหาอุปาทานเป็นกระบวนการอยู่อย่างนี้ นะ นี่ถ้าไป นะสอดสังเกตดูอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันแม้มันจะไม่ได้ นะมีความรู้ที่มันถูกต้องอยู่อยู่ตลอดก็ไม่เป็นไร ให้มันสังเกตมันสังเกตดูอย่างนี้ พอสติสัมปชัญญะเองก็ไม่ได้ทำงานอยู่ตลอดเวลานะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนกัน นะ นี่พอ มันสังเกตดูอยู่บ่อยๆนะมันต้องมีสักแวบละที่ตัวสติสัมปชัญญะ นะเข้าไปทำงาน นะหลายคนก็กลัวเอ๊ะนี่เรา ภาวนาแล้วมันติดเพ่งหรือเปล่า นะทำไมมันรู้สึกหนักๆรู้สึกตึงๆรู้สึกอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนักเพ่งไม่เพ่งนะ นะมันจะเพ่งมันจะเผลอขอให้เฝ้าสังเกตดูอยู่ก็แล้วกัน นะแต่นี้ถ้า มันเผลอไปเพ่งมันก็ต้องเผลอที่จะไม่เพ่งได้มั่ง นะ มันอย่าไปกังวลนะไม่มีใครทำอะไรถูกต้องอยู่ตลอดเวลาได้ นะนี่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่อย่างนี้ รู้บ้างเผลอบ้าง นะ นี่พอมันสังเกตดูบ่อยๆก็จะเห็นเองว่าอ๋อไอ้การเห็นกายในกาย นะคือเห็นอาการของกายอย่างที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะ นะ เห็นเวทนาในเวทนาเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นอทุกขมสุขคือไม่ใช่ทั้งทุกข์ไม่ใช่ทั้งสุขเนี่ยนะ นะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะก็แปลว่ามันไปเห็นเวทนาในเวทนา อย่างที่มันเป็นจริงๆไม่ใช่เรากำลังปวดกำลังเมื่อย กำลังสุขกำลังทุกข์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ละเห็นเพียงสักว่ามันเป็นเพียงเวทนาอย่างหนึ่งนะ นะหรือเวลาไปเห็นจิตในจิตคือเห็นอาการของจิตจริงๆอย่างที่มันกำลังเป็น มันขุ่นขึ้นมามันอยากขึ้นมามันยึดขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่ มันฟุ้งมัน ง่วง นะมันท้อแท้มันหดหู่มันสงบมันสบายเห็นอาการของจิตอย่างที่มันเป็นอยู่อย่างนั้นจริงๆโดยที่ไม่มีความรู้สึกว่ามีเราเข้าไปเป็นอะไรไปกับมันอย่างนี้ นะมันเห็นอาการของจิตในจิตที่กำลังทำงานอยู่ หรือแม้กระทั่งเห็นอาการของธรรมในธรรม นะซึ่งกินความหมายกว้างขวางมากนะทั้งรูปทั้งนามทั้งกายทั้งใจ ที่กำลังเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่นะเห็นอาการอย่างนั้นจริงๆไม่ได้มีเราที่เป็นอะไรไปกับมันอย่างนี้นะ นะเห็นอาการของตัวธรรมชาติล้วนๆนะอย่างเช่น เห็นตัวทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะเห็นอาการของทุกข์เกิดขึ้นเห็นอาการของความทะยานอยาก เข้าไปยึดถือครอบครองกายใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่อย่างนี้เป็นต้น หรือเห็นอาการของนิวรณ์ที่กำลังทำงานอยู่เห็นตัวนิวรณ์จริงๆอ่ะ นะ ไม่ใช่เป็นพฤติกรรมของจิต เหมือนตัวจิตตานุปัสสนานะเห็นอาการชอบ ไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยที่กำลังปรากฏ นะขึ้นมาที่กายที่ใจอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะเรียกว่าเป็นอาการ ที่เรียกว่าเห็นอาการ นะของธรรมหรือเห็นธรรมในธรรม นะอย่างที่ เราอ่านในคัมภีร์กันนะ นะมันจะค่อยเข้าใจขึ้นมาเนี่ยพอเห็นจริงๆขึ้นมาเนี่ยไอ้ความรู้สึกว่ามีเราเป็นอะไร มันก็คลายตัวไปเองนะเห็นเพียงธรรมชาติล้วนๆ พอเห็นอย่างนี้ขึ้นมาได้เมื่อไหร่นะ นะ เดี๋ยวนี้ หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะมันเห็นว่า กายกับใจมันแยกออกจากกันเห็นขันธ์ห้าที่มันแยกจากกัน ไอ้ที่มันเห็นแยกได้ก็เพราะมันเห็นของจริงอยู่อย่างเงี้ย นะถ้ามันแยกไม่ได้ก็แปลว่า ขณะนั้นอุปทานเขาทำงานอยู่แค่นั้นเอง นะก็ไปสังเกตดูอยู่อย่างเงี้ยบ่อยๆมันจะค่อย เข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นมาเอง นะในเรื่องของการภาวนา นะทีนี้มันอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาน่าตื่นเต้น นะ เหมือนคนที่เขามีสมาธิมากๆนะ มันสังเกตดูได้ว่าบางคนเนี่ยทำงานไปด้วยรู้สึกตัวไปด้วย นะมีเวลานั่งมั่งก็ ก่อนนอนหรือตื่นเช้าขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้มีเวลาที่จะนั่งสมาธิอะไรมากมายนักแต่เฝ้าสังเกตดูอยู่เงี้ย นะอาการที่สังเกตดูอยู่สังเกตดูอยู่แบบนี้แหละคือการภาวนา นะมันจะเป็นสมถะลงไปสงบด้วยจะเป็นวิปัสสนาที่จะมีปัญญาเข้าไปรู้อะไรก็ช่างมัน ไม่ต้องให้ความสำคัญตอนนี้เรากำลังสร้างเหตุปัจจัยแห่ง การตื่นรู้ขึ้นมาแล้วนะ นะเอาละเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน